สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ สวัสดีวันเริ่มต้นวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะคะทุกคน สวัสดีวันรวยของใครๆหลายๆคนเลยนะคะ วันเริ่มต้น เดือนกรกฎานะคะ ทุกคนลุกขึ้นมาสร้างพลังสร้างกำลังใจให้กับตัวเองกันนะคะ ทุกคน ค่ะ เดี๋ยวเหมือนเดิมเดี๋ยวจ๋ามาเติมพลังงานทุกคนเดี๋ยวจ๋ามาเติมพลังงาน คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ว่างๆก็จะวาร์ปมาไลฟ์เจอกันนะคะ ทุกคนค่ะวาร์ปมาไลฟ์เจอกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะแม่บุ้งสวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันรวยนะคะรวยๆเฮงๆนะคะ ทุกคนค่ะเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจนะคะ เช้านี้นะคะ เช้านี้ไม่ได้ออกกำลังกายก็ต้องอัดโปรตีนเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนต้องอัดโปรตีนเหมือนเดิมนะ สวัสดีค่ะเพื่อนฝน สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีเช้าวันพฤหัสกรี๊ดมากเพื่อนเดือนหน้าขอทะลุ 40,000 เลยนะ เดือนหน้าขอทะลุ 40,000 เลย ทุกคนไม่ได้มาเล่นๆนะแฮชแท็กโบต้าพีกู้วิกฤตอะนะ ไม่เป็นอาชีพเสริมนี่คือคุณได้ค่าใช้จ่ายหลายๆด้านหลายๆอย่างเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สุดยอดมากๆสวนกระแสเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ การตลาดดีแบรนด์สินค้าดีเลิศนะคะ ทุกคนต้องขอบคุณบอสด้าบอสปุ๋ยนะที่ได้นำผลิตภัณฑ์ที่มันดีๆมีคุณภาพเข้ามาให้กับลูกค้านะคะ เข้ามาให้กับเราได้ รับประทานได้กินกันนะคะ ทุกคนนะ เป็นโปรตีนปั้นหุ่นสวย เป็นกาแฟ เป็นคอลลาเจน เป็น วิกซีทุกคน เป็นไฟเบอร์ น้ำหยด ทุกๆตัวของโบต้าพีนี่คือดีเลิศเลยนะคะ ดีเลิศมากๆเลยนะ คอลลาเจนค่ะทุกคนนะ ในวัย 40 แล้วจะเข้า 40 เดือนธันวา ต้องลุกขึ้นมาดูแลร่างกายทุกคนค่ะ อย่าให้มันเหี่ยวให้มันหย่อนให้มันยานนะคะ ทุกคน ตัวนี้นะบำรุงไขข้อกระดูก ผิวพรรณของเราอะรูขุมขนมันจะตื้นรูขุมขนกระชับ แต่งหน้ามันก็จะเข้าแป้งง่ายแล้วก็ทนนะคะ อยู่ได้ทั้งวันเลยเมื่อผิวหน้าเรามันเรียบเนียนนะคะ ทุกคน ตัวนี้จ๋าก็ซองที่2นะคะ ทุกคนค่ะ เห็นผลตั้งแต่ซองแรกอะผิวพรรณคือดีขึ้นมากๆเลยนะ confirm เลยนะ confirm วันนี้เรามาสร้างกำลังใจให้กับตัวเองกันค่ะทุกคนค่ะ ไม่คิดเลยว่าเดือนนี้จะขายได้ยอดถึง 20,000 เท่าไหร่ 20,390 มันว้าวมากทุกคนกรี๊ดนอนกรี๊ดโอ้โหสุดยอดสุดยอดจริงๆนะคะทุกคนค่ะ แค่เราลุกขึ้นมาโพสต์ลุกขึ้นกินแล้วออกกำลังกายกินแล้วหุ่นดีเหงื่อออกแล้วได้ตังค์อ่ะทุกคนแค่นี้เองเราได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งเงินทุกคนค่ะได้สุขภาพได้เงินได้ครอบครัวใหม่ๆได้สังคมใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ๆที่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะช่วยเหลือเกื้อกูลแนะนำแนะนำให้เราทำแต่สิ่งที่ดีๆนะคะทุกคนนะลุกขึ้นมาทุกคนค่ะลุกขึ้นมาเปิดใจลุกขึ้นมาเปิดใจมองกว้างนะเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะโบต้าพีมาแรงมากนะคะ เนี่ยแล้วช่วงนี้จ๋านอนดึก เกือบตี 4ทุกคนนะถ้าไม่ได้โปรตีนตัวเนี้ยมันเป็นโปรตีนที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคนเป็นโปรตีน4สีทำจากถั่ว4ชนิด ถั่วเขียวถั่วขาวถั่วดำและถั่วแดงนะคะทุกคนค่ะมาในรูปแบบแคปซูลนะ ย่อยมาแล้วทุกคนย่อยมาแล้วผ่านการสกัดด้วยนวัตกรรมไฮโดรไลซิสเลยนะคะ ตัวนี้นะช่วยเราอะ ให้ความลดความอ่อนล้าลดความอ่อนเพลียทำให้เรากระปรี้กระเป๋าทุกคนที่สำคัญนะช่วยลีนช่วยดึงไขมันของเก่าของเราออกมาเผาผลาญนะถ้ากินแล้วออกกำลังกายเนี่ยคือสุดยอดเลยคุณก็จะได้หุ่นที่ fit firm กระชับนะคะทุกคน <coughs> หุ่นที่ fit firm กระชับเอวเป็นเอวอกเป็นอกแต่เรามาสร้างกำลังใจให้เรากันก่อนสร้างกำลังใจให้เราทุกคนเช้าตื่นมาเลยทุกคนคะมองหน้ากระจกล้างหน้าทาแป้งสวยๆเลยแต่งตัวมองหน้ากระจก เนี่ยพูดเลยฉันคือคนที่โชคดีสร้างกำลังใจให้ตัวเองฉันคือคนโคตรเก่งเลยว่ะฉันแม่งโคตรเก่งเลยว่ะฉันทำได้ทุกคน ฉันแม่งโคตรสวยเลยว่ะโคตรสวยแล้วก็หุ่นดีที่สุดเลยพูดไปอะไรที่มันดีๆก็พูดไปฉันโชคดีที่สุดขายดีที่สุดฉันคือคนที่รวยที่สุดรวยเพื่อนรวยทรัพย์รวยความดีอะไรก็พูดไปดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆดึงดูดสิ่งที่ดีๆดึงดูดเงินดึงดูด คนดีๆเข้ามาในชีวิตเราทุกคนค่ะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเราใช้พลังบวกนะคะทุกคนใช้พลังบวกดึงดูดนะคะเราก็จะได้ แต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะสวัสดีค่ะน้องแพทน้องแพทปังมากค่ะขอบคุณค่ะน้องแพทขานะ ไม่ว่าจะมีอะไรที่มันเข้ามากระทบกระเทือนจิตใจของเราทุกคนจ๋ามักจะบอกตัวเองเสมอว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็ผ่านไป เดี๋ยวมันก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามานะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ ทุกคน เดี๋ยวมันก็ผ่านไปพยายามพูดบ่อยๆว่าเนี่ยฉันเนี่ยคือคนที่โชคดี ฉันจะต้องก้าวข้ามผ่านอุปสรรค ฉันจะต้องก้าวข้ามผ่านอดีตที่มันเคยผ่านมาที่มันเลวร้ายทุกคนนะ ทิ้งไปทิ้งไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ กลับไปแก้ไขไม่ได้อยู่กับปัจจุบัน อยู่กับปัจจุบันทำวันนี้ให้ดีที่สุด อย่าเสียใจกับวันวานอย่าหวั่นไหวกับวันรุ่งทำวันนี้ให้ดีที่สุด แล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ทุกคนนะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จจริง ๆ คิดดีพูดดีดึงดูดแต่สิ่งดีๆนะคะ คิดดีพูดดีดึงดูดแต่สิ่งดีๆ บอกไปเลยบอกกับตัวเองเนี่ยฉันเนี่ยคือแม่เหล็กขนาดใหญ่ ฉันคือแม่เหล็กดูดเงินขนาดใหญ่นะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนต้องขอบคุณตัวเองนะ ขอบคุณร่างกายตัวเอง ขอบคุณเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เข้ามาในชีวิตเรา เข้ามาบาทหนึ่ง2 บาท 10 บาทก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนขอบคุณเงินนี่คือสุดยอดเลยนะคะ แล้วเขาจะอยู่กับเรานานๆนะคะ แล้วเขาจะนำพาเพื่อนเขามา มาอยู่กับเราอยู่ในกระเป๋าเราอยู่ในบัญชีเรานะคะ ทุกคนนะ เนี่ยแค่นี้เองลุกขึ้นมาสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ ทุกคนลุกขึ้นมาสร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะ ก็เนี่ยจ๋าอยากออกมาแนะนำทุกคน เพราะว่าจ๋าก็เคยเป็นที่ว่า ขาดความมั่นใจ ขาดความมั่นใจ ขี้ขลาด กลัว ทุกคนห้ามพูดคำว่าไม่มีนะ ห้ามพูดคำว่าฉันทำไม่ได้ ฉันกลัวอย่างเงี้ย สมองเรามันจะสั่งมันจะจำทุกคนเราต้องพูดแต่สิ่งที่มัน เราต้องตั้งเป้าหมายอ่ะเราต้องตั้งเป้าหมายเราคิดว่าเราทำได้ เราทำได้มันเป็นไปได้ มันต้องเป็นได้สิ มันต้องได้สิ คนอื่นเขาได้ทำไมเลยทำไม่ได้ทุกคนนะคะ ทุกคนเรามีเป้าหมาย มีเป้าหมายในชีวิต แล้วเราอะเดินผ่านไป เดินไปให้ถึงทุกคน ค่อยๆเดิน ค่อยๆทำค่อยๆแก้ปัญหาทีละเปราะนะ ปัญหามันมีให้เราแก้ ทุกคนกว่าที่เขาจะประสบความสำเร็จเนี่ย เขาต้อง ผ่านปัญหามาทั้งนั้นแหละนะคะ แต่เมื่อเราผ่านข้ามไปได้ เราจะแม่งโคตรเป็นคนที่ประสบความสำเร็จเลยทุกคนค่ะ จริงๆนะจริงๆ แล้วก็ เนี่ยคือต้องขอบคุณโบต้าพีตัวนี้เลยจริงๆนะคะ ทุกคนคือเขาเข้ามาเนี่ยทำให้ หุ่นของจ๋าเนี่ยมันเปลี่ยนไป หุ่นของจ๋าเนี่ยมันเปลี่ยนไป สัดส่วนมันหายไปแบบหลายๆนิ้วเลยทุกคน ถ้าไม่ได้กินตัวเนี้ย ถ้าไม่ได้กินคู่เนี้ยพุงใหญ่ๆพุงใหญ่ๆ ต้นแขนใหญ่ๆมันไม่หายไปนะทุกคนนะคะ เนี่ยที่กล้าออกมาพูดก็คือเรากินนะเรากินแล้วออกกำลังกายได้ทั้งหุ่นเว้ยได้ทั้งหุ่นได้ทั้งสุขภาพที่แข็งแรง มันได้ช่วยหลายๆเรื่องที่เขามีสรรพคุณในการช่วยของเราอะ <coughs> จริงนะคุณ เม็ดม่วง เม็ดม่วงม่วงแค่เนี้ยอิทธิฤทธิ์ไม่เบานะคะ อิทธิฤทธิ์ไม่เบาเนี่ยช่วยดึงไขมันเก่าของเราออกมาเผาผลาญช่วย burn ช่วยเร่ง lean นะคะ ช่วยลดความอ่อนล้าอ่อนเพลีย ทุกๆวันนี้จ๋านอนดึกจ๋านอนแค่วันละไม่กี่ชั่วโมง แต่จ๋าจัดตัวนี้เข้าไปทุกคนขามันทำให้ตัวเราเนี่ย alert ตัวเราเนี่ย ดีดทุกคนมันเป็นโปรตีนที่ดีทุกคนนะถ้าเมื่อร่างกายเรากินโปรตีนที่ดี และโปรตีนถึงร่างกายเราก็จะดีและแข็งแรง เพราะว่าในร่างกายของเราตั้งแต่หัวจนเท้ามีโปรตีนถึง 75% เมื่อไม่รวมน้ำนะคะ ทุกคนนะ ทั้งหมดในร่างกายเราเนี่ยคือโปรตีน ถ้าเราขาดโปรตีนไปทุกคนจะสังเกตว่าเราจะมีความรู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลีย ผมขาดหลุดร่วง เล็บเหลือง แผลเป็นหายช้าปวดไขข้อกระดูกอย่างเงี้ยทุกคนกล้ามเนื้ออ่อนแรงอย่างเงี้ยทุกคนนะ ตัวนี้คือดีมากๆ และระหว่างที่เราออกกำลังกายเขาจะดึงไขมันที่มันเกาะตามต้นแขนต้นขาของเราดึงเซลลูไลท์เนี่ยออกมา burn ออกมาเผาผลาญทุกคนค่ะเมื่อก่อนเนี่ยจากแขนคือใหญ่มากจริงๆนะทั้งใหญ่ทั้งดำทุกคนก็ได้มาเจอได้มาใช้ได้มากินผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ทุกคนค่ะ7 เดือนก็ 14 กิโล ทุกคน ประเทศไทยเราอะของกินมันอร่อยใช่ไหมถ้าเราอดอาหารอะอดอาหารมันผอมจริงนะอดอาหารมันผอมจริง แต่มันจะผอมเหี่ยวผอมแก่ผอมโทรมหน้าโทรมอย่างเงี้ยไม่เอาจ๋าไม่เอาจ๋าเลือกที่จะเป็นคนชอบกินจ๋าเป็นคนชอบกินประเทศไทยมีแต่ของอร่อย ชอบกินกินครบ3 มื้อ เน้นวินัยเอาเน้นวินัยแล้วก็เลือกตัวช่วยที่มันดีๆเอานะคะจ๋ากินครบ3 มื้อนะทุกคนอย่างเมื่อวานนี้ก็โอ้กะเพราหมูกรอบต้มยำอะไรเงี้ยกิน แต่กินเสร็จนั่งพัก1 ชั่วโมงอัดโปรตีนไป2 แคป burn ค่ะ burn ให้ร่างกายเรามันได้เผาผลาญโซเดียมออก ให้เหงื่อมันได้ออกให้ร่างกายมันได้ขับเคลื่อนนะเอากล้ามเนื้อเข้ามาพอกล้ามเนื้อมาไขมันมันก็ไม่อยู่กับเรานะคะ ทุกคนนะคะ จ๋าเป็นคนกินเก่งแล้วก็ถ้าเราเลือกวินัยนะเลือกออกกำลังกายเอาทุกคนมันมีแต่ของอร่อยอะนะไม่อดอาหารหรอกอดไปอดมาเดี๋ยวขาดสารอาหารไม่อดนะคะไม่อดกินอิ่มไม่อดไม่แคลกินอิ่มไม่อดไม่แคลคุณก็มีหุ่นดีหุ่น firm ได้นะคะ ทุกคนนะมองหาตัวช่วยดีๆ แนะนำเลยนะคะ แนะนำทุกคนกาแฟตัวนี้นะมันไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันตัวนี้เดือนนี้นะโปรโมชั่น3กล่อง880 บาทส่งฟรีนะคะส่งฟรี1กล่องมี17ซองราคา280 บาท กินดีมากไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะคะครีมเทียมก็ทำจากน้ำมันมะพร้าวช่วยให้เราขับถ่ายดีขึ้นช่วยให้เราขับถ่ายดีขึ้น คือดีมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะ อย่างโรคประจำตัวไขมันเบาหวานความดันน่ะก็กินได้นะคะ ทุกคน ถ้าจ๋าไม่ได้ทานโปรตีนตัวนี้อย่างที่บอกไปเลยหุ่นพุงใหญ่ๆอ่ะมันก็คงไม่ออกไปจากตัวจ๋านะคะเพราะว่าจ๋าก็ได้ลองมาหลายวิธีลองมา หลายยี่ห้อหมดไปเยอะแล้วกับคำว่ายาลดน้ำหนัก จนมาเจอตัวนี้ไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก โปรตีนปั้นหุ่นนะคะเอวเป็นเอวอกเป็นอกทุกคนขาสุดยอดกินแล้วออกกำลังกายแล้ว burn exercise อยากลดส่วนไหนจิ้มไปเลยใน YouTube แล้วทำตามเขา ง่ายๆ8นาที10นาทีนะคะ8นาที10นาทีทุกคน พอมาเจอโปรตีนกับกาแฟนะคะพุงมันได้ออกไปพุงที่ปิ้นอ่ะทุกคนพุงที่ปิ้นที่ใหญ่แขนที่เบอะขาที่เทอะโอ้โหสุดยอดมากๆใส่กางเกงต้องนอนติดกระดุมนะคะทุกคนจ๋าใส่กางเกงต้องนอนติดกระดุมนะทุกวันนี้เราก็ เรามีความสุขอะเราดีใจอะเราดีใจก็ มันก็ไม่ได้ว่า perfect ว่าหุ่นโอ้ยหุ่นไม่ได้ก็ไม่ได้ perfect ว่าหุ่นดีขนาดนั้นเลยทำไมต้องมา present อะไรขนาดนี้ไม่ใช่คือเราพอใจในตรงนี้เราพอใจมากที่มันหายไปต้อง14กิโลแล้วเราไม่โทรมเราไม่โทรมเราไม่เหี่ยวเราไม่ย้วยนะคะทุกคน เราพอใจผิวพรรณเราก็ดีขึ้นนะคะทุกคนขาผิวพรรณเราก็ดีขึ้นเนี่ย ดีมากดีคือดีแหละ ซองที่2เห็นผลตั้งแต่ซองแรกผิวนี่ ละเอียดขึ้นลื่นแล้วก็รูขุมขนมันกระชับรูขุมขนมันตื้นขึ้นอ่ะทุกคนเลิศนะคะเลิศนะคะทุกคนนะมาทุกคนมาจัดนะแนะนำเพื่อนๆถ้าเราเป็นสายกินเราเป็นสายกินนะเราไม่อยากอดอ่ะ นะคะเราไม่อยากอดเลือกกินอย่างถูกวิธีเอาก็ได้ทุกคนเลือกกินอย่างถูกวิธีนะทุกคนอยากแนะนำซองแรกซองแรกหลายๆคนน้ำหนักจะไม่ลงนะคะทุกคนตอนซองแรกเนี่ยเขาจะช่วยไปเอายึดตัวจ๋าเป็นหลักจ๋ากินซองแรกน้ำหนักจ๋าไม่ลงแต่สัดส่วนของจ๋า firm กระชับขึ้นทุกคนสัดส่วน firm กระชับขึ้นคือรู้ได้ตั้งแต่ซองแรกคือใส่กางเกงหลวมใส่สบายไม่ต้องนอนติดกระดุม พอมาซองที่2จ๋ากินได้ซอง2ซอง3น้ำหนักหายไป 3-4 กิโลทุกคนค่ะน้ำหนักหายไป 3-4 กิโลแล้วก็กินมาเรื่อยๆทุกคนกินมาเรื่อยๆสัดส่วนของเรามันเริ่ม fit firm กระชับนะคะแต่เน้นนะว่าถ้ากินแล้วอยากให้ออกกำลังกายให้ขยับร่างกายออกให้ขยับร่างกายให้มันเผาผลาญทุกคนค่ะแค่นี้เองกินง่ายๆกินง่ายๆเลยมาในรูปแบบแคปซูลพกพาสะดวกเป็นโปรตีนพืช ปลอดภัย 100% นะคะสกัดจากธัญพืชปลอดภัย 100% ทั้งเม็ดแคปซูลเนี่ยเป็นธัญพืชทั้งนั้นเลยแคปซูลก็ทำจากข้าวเหนียว ผงถั่วก็ถั่วสี่สีถั่วเขียวถั่วดำถั่วขาวและถั่วแดงทุกคนขานะคะ ถั่วแดงเนี่ย มันให้โปรตีนที่สูงมากในหนึ่งแคปซูลมีผงถั่วแดงถั่วแดงให้โปรตีนที่สูงมากแล้วก็ มีไขมันน้อยเมื่อทานเข้าไปร่างกายแล้วก็จะเผาผลาญได้ดีนะคะทุกคนนะโปรตีนตัวนี้ช่วยให้กู้ให้ระบบเผาผลาญของเราเนี่ยคือดีขึ้นนะใครที่ระบบเผาผลาญพังระบบเผาผลาญพังสังเกตยังไงกินนิดเดียวก็อ้วน อดก็อ้วน นะกินนิดเดียวก็อ้วนอดมาต้องนั้นก็ยังอ้วนเหมือนเดิมสวัสดีค่ะพี่อิ๋วคนสวยสวัสดีค่ะเจเจ แล้วก็ในนี้มันมีถั่วขาวถั่วขาวมีใยอาหารสูงมากทุกคนแล้วก็ทำให้เราอิ่มนานอิ่มเร็วลดกระบวนการย่อยแป้งเป็นน้ำตาลนะคะลดกระบวนการย่อยแป้งเป็นน้ำตาล จ๋ามีเคล็ดลับเลยถ้าจ๋าอยากจะกินของที่มันโซเดียมอย่างมื้อหนักๆเนี่ยเฮงๆรวยๆปังๆค่ะพี่อิ๋วขอบคุณค่ะสาธุสาธุจ๋าก็จะกินไป2แคปเพื่อบล็อกแป้งบล็อกไขมันบล็อกน้ำตาลนะคะทุกคนแล้วก็มีถั่วดำบำรุงสุขภาพของเราถั่วดำช่วยบำรุงสุขภาพของเราปรับสมดุลทางเดินอาหารและน้ำตาลในเลือดถั่วเขียวเนี่ยก็กระตุ้นประสาทระบบขับถ่ายดีในถั่วเขียวมีกากใยอาหารสูงนะแก้ท้องผูกได้ด้วยเนี่ยไอ้ถั่วสีสีนี่แหละที่มันอยู่ใน1แคปซูลที่เราหยิบกินเข้าไปเนี่ยทุกคน มันได้สารอาหารครบถ้วนได้สารอาหารที่ดีนะได้สารอาหารที่ดีแค่นี้เองทุกคนค่ะแล้วก็ดื่มน้ำตามเยอะๆให้ได้วันละ 2-3 ลิตรแค่นี้ทุกคนก็จะมีหุ่นที่ fit firm กินแล้วขยับร่างกายกินอย่างต่อเนื่องเลือกกินอย่างถูกวิธีนะคะทุกคนค่ะก็ น้ำตาลควรงดนะคะน้ำตาลควรงดหรือห่างไปเลยนะคะทุกคนงดหรือห่างไปเลย แต่ว่าแรกๆมันก็ยากเข้าใจแหละนะคะ ค่อยๆถอยออกมาเอานะคะสวยขึ้นอุ้ยขอบคุณค่ะพี่อิ๋วแต่ขอบคุณโปรตีนโบต้าพีขอบคุณคอลลาเจนคือดีมากวิกซีอย่างเงี้ยพี่ทำให้ผิวพรรณมันดีขึ้นแล้วก็ มันแต่งหน้าทาแป้งเข้าผิวขึ้นเข้าผิวดีกว่าเดิมอะเพราะว่ารูขุมขนอะมันกระชับขึ้นพี่อิ๋วแล้วก็ จากเมื่อก่อนมันมีแบบฝ้ากระ ฝ้ากระมันชัดมากเลยนะคะจ๋าเนี่ยฮอร์โมนมันไม่ปกติไงทุกคนนะวัย40จะเข้าวัยทองแล้วด้วยที่ว่ามีรังไข่แค่ข้างเดียวเหลือข้างขวานะเพราะจ๋าได้ตัดทิ้งไปทุกคนเนี่ยตัวเนี้ยกินเข้าไปแล้วมันช่วยเรื่อง18บวกได้ด้วยนะนอกจากจะช่วยกู้ระบบเผาผลาญของเราที่พังเหมาะกับคุณแม่หลังคลอดที่ต้องการจะเอาพุงย้วยที่มันเหลือกับเราอยู่อะทุกคน พุง พุงปิ้น แล้วก็สำหรับคนที่ทำงานหนักๆนะคะทำงานหนักๆเหมาะมากๆเลยนะคะ ทุกคนค่ะช่วยทำให้เรามีความกระปรี้กระเปร่าไม่อ่อนล้าไม่อ่อนเพลียนะคะ ทุกคนมาเติมกรดอะมิโนให้ร่างกายของเรากันนะ กรดอะมิโนร่างกายของเราอะต้องการกรดอะมิโนเมื่อวานฟังเจเจมาต้องการกรดอะมิโน 20 ชนิดแต่ในเนี้ยมีกรดอะมิโนถึง 18 ชนิดแล้วนะคะ ทุกคนกินเข้าไปแล้วก็จะมีร่างกายที่ดีมีสุขภาพที่ดีนะคะ กินโปรตีนแล้ว ขยับออกกำลังกายนะคะ ทุกคนถ้าเรากินแล้วไม่ได้ออกกำลังกายอ่ะมันก็จะได้สุขภาพที่แข็งแรงได้ความสดชื่นกระปรี้กระเปร่านะ แต่ถ้าเราอยากจะฟิตหุ่น firm เพราะว่าเขาเป็นโปรตีนปั้นหุ่นนะเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ ทุกคนก็กินก่อนออกกำลังกายสัก 5 นาทีนะคะ สุดยอดเป็นเตาเผาที่ดีนะคะ ระบบเผาผลาญดีกินปุ๊บแล้วออกกำลังกายขยับร่างกายเนี่ยระหว่างที่เราออกกำลังกายเขาจะช่วยสร้างกล้ามเนื้อ ช่วย lean หุ่น ช่วยให้หุ่นฟิต firm กระชับนะคะ มาเปลี่ยนพุงเป็นเอวกันทุกคนนะคะ มาเปลี่ยนพุงเป็นเอวกันทำได้ทุกคนทำได้นะจ๋ายังไม่เคยคิดเลยว่าไอ้พุงใหญ่ๆพุงกะทิพุงใหญ่มากเอวลอนเอวลอนโหลอนช้างลอนใหญ่อย่างใหญ่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะออกไปจากตัวเรานะคะ ทุกคนนะลุกขึ้นมาค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยที่กำลังมองหาตัวช่วยในการลดน้ำหนักนะคะ ทุกคนนะส่วนกระแสมากๆนะจ๊ะกินดีสร้างรายได้ทุกคนขาลองเปิดใจดูนะ เปิดใจดูขายดีมากขายดีมากๆเลยนะคะ รับตัวแทนจำหน่ายด้วยนะคะ ทุกคนสนใจก็ inbox ทักทายมาคุยกัน ถ้าอยากหารายได้เสริมอีกทางหนึ่งในช่วงภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ ทุกคนนะขายออนไลน์ไม่ต้องออกไปตั้งหน้าร้านที่ไหนนะคะ ลุกขึ้นมาก็โพสต์ทุกคนโพสต์กิน present ตัวเองกินเองแล้วมันเห็นผลแล้วเงี้ยเราออกมาขายมันขายง่ายนะคะ ทุกคนค่ะไม่มีทุนก็ทำได้นะคะ ทักทายมาคุยกันนะคะยินดีแนะนำทุกๆคนเลยนะคะ นะลุกขึ้นมาให้กำลังใจตัวเองนะคะ ทุกคนฉันทำได้ฉันโคตรโชคดีฉันโคตรเก่งฉันโคตรสวยหุ่นดีนะคะ ทุกคนพูดให้กำลังใจตัวเองเยอะๆพูดแต่สิ่งดีๆดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ทุกคนค่ะไปแล้ว 9:22 น.โอเคค่ะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะบ๊ายบายค่ะ